หลังจากที่เรามีการเปิดโปรแกรม Google Slide ขึ้นมานะครับ จากนี้นะครับผมก็จะทำการสอนการใช้งานนะครับ ในที่นี้นะครับนักศึกษาจะลืมทำการกำหนดชื่อตรงนี้นะครับ โดยการพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับว่าเราใช้เราพัฒนาตัวสไลด์ขึ้นมาในเรื่องงานอะไรนะครับ เราก็ใส่ชื่อตามงานนะครับ จากนั้นทำการกำหนดชื่อเรื่องนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดค่าพิมพ์ข้อมูลตรงนี้ได้โดยนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อผมแล้วกันนะครับผศไพศาล ดาแร่นะครับ จากนั้นนะครับเราทำการกำหนดรูปแบบของฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ โดยการไฮไลท์นะครับ แล้วเราทำการเลือกรูปแบบของฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบฟอนต์ตามที่เราต้องการได้นะครับ ตรงที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าลงท้ายด้วยตัว ยู พี ซี ก็จะเป็นฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทยนะครับ ถ้าในกรณีที่เรามีฟอนต์ตรงนี้แล้วเราไม่สามารถเราไม่ต้องการใช้งานนะครับ นักศึกษาก็สามารถเข้ามาในส่วนของตัวรูปแบบรูปแบบอักษรเพิ่มเติมนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกตัวอักษรนะครับ ว่าเราต้องการให้เป็นตัวอักษรรูปแบบไหน อย่างเช่นตรงนี้เราเลือกแบบไทยนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปแบบตัวอักษรที่เราต้องการได้นะครับแล้วคลิกตกลงนะครับ จากนั้นนะครับ รูปแบบตัวอักษรที่เราเลือกก็จะปรากฏอยู่ในส่วนของรูปแบบตัวอักษรนี้แล้วนะครับ การเพิ่มลบขนาดของฟอนต์นะครับ เราก็สามารถเพิ่มลบตัวนี้ได้เลยนะครับ เราจะกำหนดตัวหนาตัวเอียงนะครับ ตัวขีดเส้นใต้นะครับกำหนดตัวหนาตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะกำหนดสีของตัวอักษรนะครับ เราก็สามารถที่กำหนดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีไฮไลท์นะครับ เราก็ลองเลือกดูครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือรูปแบบของรูปแบบของฟอนต์ตัวอักษรนะครับกำหนดแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมาครับเราสามารถให้กำหนดชื่อนะครับ ให้เหมือนกับตัวรูปแบบข้างบนก็ได้นะครับ แต่สังเกตนะครับ ถ้าเราทำเหมือนเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกจำไม่ค่อยได้นะครับ ว่าเรากำหนดฟอนต์อะไรใช้รูปแบบอะไรนะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ ให้คลิกนะครับที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ เป็นรูปแบบสีนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นครับทำการไฮไลท์นะครับ เลือกรูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็จะสามารถกำหนดรูปแบบของตัวหนังสือได้ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับการใช้งานโปรแกรม Google Slide ง่ายนิดเดียวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ